สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเต่าจะมาทำยำหมี่ซั่วนะคะ ก็มีวัตถุดิบในการทำนะคะ ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ อันนี้มะเขือเทศ พริกหวาน หอมหัวใหญ่หั่นเต๋า กระเทียมเจียว น้ำเชื่อม น้ำมะนาว ตั้งโอ ขาดต้นหอมนะยายเต่าไม่มีต้นหอมก็เลยไม่ได้ใส่ แล้วก็กุ้งให้ไอ้กุ้ง กุ้งนี่ล้างแล้วผ่าหลังแล้ว แล้วก็น้ำปลาแค่นี้นะคะ ใครจะเปลี่ยนจากกุ้งเป็นไก่ เป็นหมู เป็นปลาแซลมอน หรืออย่างอื่นก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงด้วยนะ แล้วแต่ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้จ้ะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้แหละ จะต้มเส้นกันค่ะ ต้มเส้น ก่อนต้มเส้นเนี่ยค่ะ ต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะใช้เวลาต้มเจ็ดนาทีนะ แล้วก็ไปเบรกน้ำเย็น พักให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวไปยำกันค่ะ อันนี้เส้นสะเด็ดน้ำแล้ว เส้นหมี่ซั่ว เมื่อพักเส้นสะเด็ดน้ำแล้วนะ ยายเต่าล้างมือแล้ว ยายเต่าล้างมือแล้ว แต่ยายเต่าไม่มีถุงมือนะ อันนี้ก็เป็นเส้น สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัม หนึ่งถุงนะ ยายเต่าก็จะใส่กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวน้ำมันนะ เพื่อจะให้เส้นไม่ติด ใส่ไปเลย แล้วแต่ตามชอบเลยนะ ยายเต่าใส่หมดเลย ประมาณสองช้อนโต๊ะอ่ะ ยำเส้นก่อนนะ ให้แบบน้ำมันกับเส้นเข้ากันก่อน ซิตรง น้ำมะนาว น้ำเชื่อม น้ำปลา ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกด้วยนะ พริกพริกขี้หนูอะ แต่ยายเต่าไม่ได้ใส่ค่ะ เพราะว่าฝรั่งที่บ้านกินเผ็ดไม่ได้จ้ะ ถ้าใส่เผ็ดแล้วจะสุดยอดเลย แต่ยายเต่าชิมหน่อยนะ อืม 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 อร่อย
หมากเอง
อ้าว
Chanson.
เอาไว้
Alors, voyons voir un peu ça. Qu'est-ce qu'il y a là-dedans? Il n'y a pas de piège, hein?
มาปิกนิกปิกนิกจ้าปิกนิกปิกนิก
Ah bah oui. On va passer sur YouTube aujourd'hui.
วันนี้
อะไร <laughs>
Il faut donner
สวัสดีครับกันเอง
ไหนสวัสดีพนมมือด้วย
สวัสด
ครับ
สวัสดีเวกเต็มมังมาเองครับ
ี
ลามาลามาสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สบายดีสบายดี
ะ เออสวัสดีคร
สวัสดี
ับ